กับ สิบสอง สิบสอง Double Day
Double Day
คน
ได้เลย
ตัวนี้เป็นการกรองที่ละเอียดสุดๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับรายการแรกของเราเป็นเครื่องกรองน้ำดื่มจากมาซูม่าที่เป็น
ใช่เลย ครับผม
อาร์ โอ Pure Life วันนี้เหลือเพียงแปดพันหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้ เอาเซ
เรามีเครื่องกรองน้ำดื่มมาซูม่าที่เป็น
ครับ
เอ คิว ห้าศูนย์ ยู เอฟ มาฝากด้วยค่ะ
ขอ
เหลือเพียง
สี่พันสามร้อยเก้าสิบ พอครับ
ค่ะไส้กรองจาก Stiebel เซเว่น in วัน กรองครบใน เจ็ด ขั้นตอนมั่นใจได้เลยนะคะ
ครับแน่นอนครับพิเศษเหลือเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สำหรับแบรนด์ฮิตาชิค่ะพี่แบงค์ใช่คือรุ่นนี้ของเราเลยสำหรับซีรีส์นี้เป็นปั๊มฮิตาชิ
สองร้อยห้าสิบอืม อือหือ ครับ
ดับเบิลยู เอ็ม พี สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าปั๊มอัตโนมัติครับมิตซูบิชิครับแบบกลมนะครับขนาดสามร้อยห้าสิบวัตต์จ้าใครที่นะเป็นอยู่ทาวน์โฮมทาวน์ออฟฟิศนะครับสามชั้นสี่ชั้นได้แน่นอนนะครับคุณ
นะตัวนี้เราลดราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เราคือเครื่องทำน้ำร้อนจากเมกรุ่น
ครับ
Century หก อาร์ค่ะ
เซนทรี
สีเป็นสี silver นะ สีเงินสวยๆเลย
อู้สวย อ่ะ
หกพัน วัตต์นั่นเองค่ะ
นี่ชื่อ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า เป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะคะแบรนด์ดังอย่าง Stiebel Eltron
โอ้
รุ่นนี้นะคะ ดี เอช ซี หก
ครับ
อี ซี นั่นเองค่ะเหมือนกันเหลือเพียง แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ฟังละรุ่นนี้คือรุ่น ดี ดี เอช หก อี ซี หกพัน วัตต์ครับโอ้โหเห็นเล็กๆอย่างนี้นะโอ้โห
ราคาพิเศษเหลือเพียง หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้ว
โอ้
เป็นตัวนี้เป็นมาซูม่านะคะรุ่นมาซูม่า
จ้า
Miracle Metallic ห้าพันห้าร้อย
แหม
วัตต์ เปิด
ราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเองครับท่านผู้ชม
ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ของเราเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นจากมาซูม่ารุ่น
เฮ้ยน่ารักเลย นี่
Intro
อินโทร
S นั่นเองค่ะ สามพัน
โอ้โห
ห้าร้อย วัตต์เหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ต้องปลด
แล้ววันนี้รุ่นที่เราจัดมาจาก Panasonic คือรุ่น
ครับ
ดี เอช สาม แอล แอล หนึ่ง ที ดับเบิลยู สีขาว สามพันห้าร้อย วัตต์วันนี้เราลดให้พิเศษเหลือเพียง
นี่
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า
นี่เลยเครื่องทำน้ำอุ่นโตชิบ้าจ้ารุ่น ที ดับเบิลยู เอช สามแปด ดับเบิลยู ที เอช สามพันแปดร้อย วัตต์ครับท่านผู้ชมนี่ สองพันเก้าสิบ บา
ค่ะตัวนี้น่ารักมากเป็น
ท
Mex Coco
จริงๆโอ้โห
แต่เห็นแบบนี้ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะจ๊ะคุณผู้ชม
โอ้สี่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบโอ้โห
สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น Max Code สามสิบห้า อี ซี บี สามพันห้าร้อย วัตต์ วันนี้ราคาก็ดีด้วยเช่นเดียวกันจัดโปรลดพิเศษเหลือเพียง
สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเองครับ
ค่ะ